เหรียญกะไหล่ทองนะครับผมหลวงพ่อแพ หนึ่งมกรา สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เราจะไปชมเหรียญนี้กันเลยครับผมไปกันเลย เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวัน นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวพระหรือสัมภาษณ์กันอีกเหมือนเคยนะครับผม วันนี้เป็นเหรียญที่เพิ่งค้นเจอมานะครับผม เป็นเหรียญของหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนะครับผม เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กมากเลยครับผมเมื่อเทียบกับเหรียญบาทเนี่ยเหรียญนี้นี่มีขนาด เล็กกว่าเหรียญบาทหลายเท่าเลยนะครับผม นะครับผม อันนี้คือเหรียญนะครับผมนี่คือเหรียญบาทนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เล็กมากเลย เหรียญบาทนะครับเหรียญบาท นี่เหรียญหลวงพ่อนะครับ เหรียญเล็กมากเลย เหรียญนี้ผมน่าจะได้มาจากการเหมากอง ในครั้งที่แล้วนะครับผมซึ่งก็หลายปีมาแล้วครับผม คงจะเหมาไว้นะครับผมถ้าเทียบขนาดจริงๆเหรียญบาทยังเล็กไปถ้าเทียบกับเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะ เหรียญนี้นะครับ ก็ยังเล็กกว่านะครับผมเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับผมแต่ก็สวยงามนะครับผม เป็นเนื้อเอ่อ กระไหล่ทองนะครับผมสวยๆนะครับผมแต่ว่า อาจจะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขารักษาไม่ค่อยดีนะครับผม นะครับผมสวยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่ทองครับด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับเป็นเหรียญทรงกลมนะครับผม คมๆจมูกโด่งๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับผม และเขียนว่าหลวงพ่อแพร นะครับผม หนึ่งมกรา สองพันห้าร้อย สามสิบห้า นะครับผมเป็นเหรียญที่ชาวจีนชอบเก็บสะสมนะครับผม แต่เหรียญนี้นี่ อาจจะเก็บไม่ค่อยดีนะผมเลยมี คราบ ติดนะครับผม เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองสวยๆนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ ช้าๆนะครับ นี่จะซูมนะครับผม ไม่ค่อยจะเล็กนะครับ นี่นะครับ ขอบนะครับผม นี่นะครับผม หลวงพ่อแพรนะครับผม หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ประโยชน์หรือความรู้ไม่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้พอดีจับมาก็จัดมาทำการรีวิวเลยนะครับผม เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณหนึ่งเซนนะครับผมอาจจะไม่ถึงนะครับเล็กมากแต่สวยครับผมเป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองนะครับผมกับเหรียญเนื้อกะไหล่ทองนะครับผม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผมสวยๆเหรียญนี้นะครับผม